กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันเสาร์นี้นะครับ เป็นเสาร์ของวันที่ยี่สิบสามครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสามนะครับ อตอนนี้แอดวิไลนะครับ มาอยู่ที่บ้านสวนนะครับเตรียมตัวมาหยอด นำกดยางนะครับหยอดยางนะครับ ก่อนจะไป นะครับทำธุระปาปังนะครับก็เลย ได้ตัวเลขแนวทางมานะครับจากคนติดอ่างนะครับเลยเสี่ยวมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันก่อนนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสวนยางนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ใบยางก็เริ่ม แก่แล้วนะครับ มื้อนี้นะครับบรรยากาศนะครับ ทางทิศตะวันออกนะครับเป็นตะห้อนครับครับมื้อนี้เป็นตะห้อนแน่นอนเลยนะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับคุณพ่อคุณแม่สองสามวันมีลมแล้วก็หนาวพร้อมนะครับมื้อนี้ เบิ่งท่าที่แล้วอากาศร้อนแน่นอนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ ช่วงนี้ ลูกๆหลานๆเฮานะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี อาครับก่อนจะไปทำการทำงานนะครับทำธุระปะปังต่างๆนะครับมื้อนี้ เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางจากทางช่องเฮาก่อนนะครับ คนติดอ่างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับน่าเสียดาย นะครับคนติดอ่างนะครับ มาเฉพาะเลขวิ่งนะครับสามมาล่างนะครับแนวทางชุดล่างแตกสามสองนะครับ สุดจับคู่เฉียดชิวคือกันนะครับคุณพ่อคุณแม่สำหรับคนติดอ่างนะครับมาเฉพาะเลขวิ่ง งวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งถือว่ามากันเกือบ ยี่สิบกว่าสำนักเลยนะครับสำหรับเลขวิ่ง นะครับ งวดนี้คนติดอ่างเพิ่นว่ามั่นใจพอวิไลแตกแน่นอนสุดจับคู่นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เพิ่นว่าแตกแน่นอนนะครับอาจังใดกะ แอดวิไลนะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับแนวทางตัวเลขของคนติดอ่าง นะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ทางแอดวิไลได้นำเสนอ ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ อ่ะครับ เต <coughs> รียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทาง นะครับ เพื่อ นำเสนอคุณพ่อคุณแม่สำหรับคนที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลปรับมุมกล้องก่อนนะครับ ว่ามุมกล้องจะได้บอนะครับอายุบ้านสวนครับตอนนี้มาอยู่บ้านสวนนะครับ ปรับมุมกล้องให้ก่อน เอาครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับคนติดอ่างงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ เมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอางวดนี้นะครับ <coughs> คนติดอ่างสำหรับเลขวิ่งนะครับวิ่งมาที่ ห้ากับสอง วิ่ง ห้า กับสอง ห้ากับสองนะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยนะครับ ห้ากับสองนะครับ แนวทางของคนติดอ่างเป็นสูตรมัดรวมเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับสูตรมัดรวม บนล่างนะครับ เบิ่งให้ดี สูตรมัดรวมบนล่าง <coughs> อ่ะครับมาเบิ่งชุดจับคู่กัน อ่ะชุดจับคู่นะครับมีทั้งเบิดทั้งม้วนนะครับมีเก้าชุดนะครับอัดวิไลเช็คเบิ่งแล้วมีเก้าชุดเริ่มจาก สี่สองครับ ห้าสอง หกสอง ต่อไปครับแปดหก แปดห้า อ่าเพิ่นจับมาเป็นชุดเต็มด้วยคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวค่อยเอาตัวเน้นย้ำนะครับต่อไปครับ แปดเก้า เจ็ดห้า ต่อไปครับ หกเก้า อ่าชุดสุดท้ายครับคือสามเก้า เก้าชุดนะครับทั้งเบิดทั้งมวลนะครับมีเก้าชุด อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ แคปหน้าจอกันมีเก้าชุดนะครับ อ่ะสถานที่ก็บ่อำนวยปานใดนะครับ กล้องอาจจะดินแน่นะครับ อ่ะครับวิ่งห้ากับสองนะครับคุณพ่อคุณแม่ห้ากับสองอ่ะแอดวิไลขอทวนอีกรอบหนึ่ง นะครับมีสี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด หก แปด ห้า แปด เก้า เจ็ด ห้า หก เก้า สาม เก้านะครับ คนติดอ่างนะครับมาคลิปเดียวจบสรุปมาให้แค่สามคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่สามคู่นะครับ เริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับ ห้าสองครับ ต่อไปครับ แปดห้า ชุดสุดท้ายครับคือเจ็ดห้า อ่ะ สามคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ถือว่าสรุปเลยนะครับสรุปแล้วนะครับ อ่ะเป็นสรุปให้วันที่มื้อนี้สรุปวันที่ยี่สิบสามครับ สรุปให้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมครับ หกแปดนะครับ อ่ะสรุปให้แล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่คลิปเดียวจบ สำหรับตัวเลขแนวทางคนติดอ่างนะครับ อ่ะมักชอบฝากแชร์ไปนะครับ อ่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่บ่มักตัวเพื่อนเน้นย้ำนะครับสามารถเข้าตัดเอาเองได้นะครับคงเหลือ สี่ สอง หก สอง นะครับแปด หก แปด เก้า หก เก้า สาม เก้านะครับที่เหลือหกชุดนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่มักชุดใดสามารถจัดได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะจากลานะครับคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับคลิปหน้าจะเป็นของสำนักใดนะครับมามารอติดตามกัน นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้คนติดอ่างนะครับอ่ะ คือแอดวิไลบอกนะครับเพิ่นบอกว่ามั่นใจแห้งงวดนี้นะครับแม่นจังได้กับบ่พลาดชุดจับคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ คนติดอ่างนะครับงวดที่ผ่านมาอ่าเลขวิ่งมาสามนะครับ เอฟ ซี อ่าแอดวิไลบ่ได้เอาสคริปต์เก่ามานะครับลืมสคริปต์เก่ามาโชว์นะครับ อ่าต้องขอโทษนะครับ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มีหลักฐานอยู่นะครับมาเฉพาะเลขวิ่งนะครับงวดที่ผ่านมา แอดวิไลก็เลยลืมเอาสคริปต์เก่ามานะครับแต่ว่าเลขวิ่งของคนติดอ่างสามมาล่างกับบนนะครับเพราะว่าชุดบนแตก ห้า หก สามล่างแตกสาม สอง ปรากฏว่าสามมาบนมาล่างนะครับงวดที่ผ่านมาแอดวิไลลืมสคริปต์เก่านะครับต้องขอโทษขออภัย รีบเกินไปนะครับออกมาหยอดน้ำกรดที่บ้านสวนนะครับ อาจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ